สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ผมครูอภิชาตินนท์ฤกษ์นะครับ วันนี้จะมาสอนนักเรียนออกกำลังกายนะครับ ในวิชาพละนะครับนักเรียนได้ออกกำลังกายที่บ้านนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ วันนี้ครูมีท่าออกกำลังกายให้นักเรียน ได้ปฏิบัตินะครับ ประมาณห้าท่านะครับ ให้นักเรียนปฏิบัติท่าละ ยี่สิบครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกเลยนะครับ หมุนเลยนะครับ นักเรียน มือจับไหล่ทั้งสองข้างนะครับท่าแรก ยืนแยกขานิดนึง หมุนไปด้านหน้านะครับยี่สิบครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ หมุนไปด้านหลังยี่สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ อ่า ท่าที่สองนะครับ หมุนทั้งแขนนะครับ หมุนแขน เอาหมุนไปด้านหน้าก่อนยี่สิบครั้งเหมือนเดิมครับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับต่อไปหมุนไปด้านหลังยี่สิบครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ต่อไปท่าที่สามนะครับ แต่สลับนะครับยืนแยกขาประมาณช่วงไหล่นะครับ กางมือออกนะครับ มือขวาแตะที่เท้าซ้ายนะครับ มือซ้ายแตะที่เท้าขวานะครับยี่สิบครั้ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ แล้วท่าต่อไปนะครับ ต่อเลยท่าต่อไป กระโดดตบนะครับยี่สิบครั้ง นะครับยืนตรงเตรียม เริ่ม หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ นะครับ ท่าสุดท้ายนะครับของการออกกำลังกายในวันนี้นะครับก็ เอาง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนวิ่งอยู่กับที่นะครับวิ่งอยู่กับที่ นับถึง หนึ่งถึงห้าสิบนะครับเสร็จแล้วก็หยุดพักประมาณห้านาทีแล้วก็เวียนกลับมา ฝึกท่าเดิมต่อนะครับทำสักสามรอบนึงครับวันหนึ่ง เรียนออกกำลังกายอย่างน้อยได้ อย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับสัปดาห์หนึ่งออก กำลังกายสามถึงห้าวันนะครับมันจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับท่าสุดท้ายมาเริ่มมาเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ นะครับ ครบทุกท่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ให้นักเรียนออกได้ออกกำลังกายนะครับ ให้ผู้ปกครอง ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับส่งให้ครูตรวจทางไลน์นะครับ เป็นการบ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน ชั่วโมงต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ว่ามีการบ้าน